ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่ากินส้มตำแปลว่าอะไร ฝันว่ากินส้มตำแปลว่า มีคนไม่พอใจในตัวคุณอย่างมาก ท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล ช่วงนี้ท่านจะเจอกับผู้หญิงเจ้าเล่ห์ที่มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราว ให้ระวังศัตรูจะมาง้อขอคืนดีด้วย ให้ระวังจะเจอมิจฉาชีพ ฝันเห็นส้มตำต้องระมัดระวัง จะเจอผู้หญิงที่มีชั้นเชิงเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราว เจอคนเจ้าเล่ห์ เจอมิจฉาชีพ เข้ามาหลอกลวงปอกลอกเงินทอง ควรจะระมัดระวังจะเจอเสือสิงห์กระทิงแรด ช่วงนี้ท่านน่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการย้ายงาน การย้ายที่อยู่เข้ามา มีดวงเกี่ยวกับ การย้ายที่อยู่ มีดวงเกี่ยวกับการย้ายที่อยู่ การย้ายงาน ช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนต่างชาติ มีเกณฑ์ได้เงินจากคนทางไกล เลขนำโชค เก้า สาม แปด เก้า สาม แปด ค่ะ